ซีพฤกษ์แอดมิดโรงพยาบาลมีไข้สูงโอดอาหารเป็นพิษถูกวัน ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่ห่วงใยนักแสดงหนุ่มซีพฤกษ์กันไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ได้เห็นเจ้าตัวออกมาอัปเดต ไอ จี Story แจ้งข่าวอาการป่วยโดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มซีก็ได้โพสต์ภาพชูสองนิ้วขณะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยพร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับว่าอาหารเป็นพิษถูกวันและต่อมาเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพโชว์ประหลอดวัดอุณหภูมิที่สูงถึง สามสิบแปดจุดสาม พร้อมกับเขียนข้อความบอกเอาไว้ว่า Goodbye งานนี้ก็ต้องขอให้หนุ่มซีหายไวๆมาณโอกาสนี้ด้วย ซีพฤกษ์พานิชเกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรคนสุดท้องมีพี่สาวสองคน จบการศึกมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพเอกโฆษณาโทฟิล์ม เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงประกอบ โดยผลงานแสดงชิ้นแรกคือภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊ส สี่จี ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้เข้าประกวดรักฝุ่นตลบเพื่อค้นหานักแสดงที่มาเล่นโป้ง จากนั้นจึงได้เป็นหนึ่งในพิธีกรในรายการดูมันดิ โดมุนดีทีวี ซึ่งเป็นรายการท่องเที่ยวที่ออกอากาศทางช่อง YouTube ทำให้พฤกษ์เริ่มเป็นที่รู้จัก ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พฤกษ์ได้รับโอกาสแสดงบทนำครั้งแรกในละครซีรีส์คือเรื่อง วาย อาร์ ยู The Series เพราะรักใช่เปล่า รับบทเป็นไฟเตอร์แสดงร่วมกับเซนสุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา โดยพฤกษ์ได้รับรางวัลคัสอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขา Rising Actor จากบทไฟเตอร์อีกด้วย ทำให้พฤกษ์ได้มีผลงานการแสดงมากขึ้น เช่นละครโทรทัศน์เรื่องเพลงบินใบงิ้ว รับบทแจกัน ละครซีรีส์เรื่อง Remember สิบห้า รับบทบิวและในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พฤกษ์ได้รับบทนำอีกครั้งในละครซีรีส์เรื่องคตี้พายนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ออกอากาศทางช่อง Workpoint โดยรับบทเป็นกิเลหวังหรือเฮียเหลียนประกบคู่กับนุนิวชวรินทร์เพริศพิริยวงศ์ทั้งคู่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ และคตี้พายนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อรวมทั้งนักแสดงก็ได้รับรางวัลมากมาย ทำให้พฤกษ์มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ละครโทรทัศน์เรื่อง Club Friday The Series สิบสี่ Love B E L I E F ตอนรักเจ็ดปีรับบทเล้ง ละครโทรทัศน์เรื่อง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตรับบททอย ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พฤกษ์ได้มีโอกาสแสดงบทนำในภาพยนตร์เรื่องแรก คือภาพยนตร์พีเรียดโรแมนติกสยองขวัญเรื่อง ดับแสงระวี After Sundown กำกับโดยบัณฑิตทองดีรับบทเป็นพระเพลิงสิทธิกรกันประกบคู่นุนิวชวรินทร์อีกครั้ง โดยดับแสงระวีเป็นภาพยนตร์ที่เกิดจากความร่วมมือของ Mandy Work Very Great Company ช่องวันและเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก